السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ครั้งหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ไม่มีมุสลิมคนใดที่เศร้าโศก และเขาก็ได้ดุอาด้วยดุอาบทนี้ เว้นแต่ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงปลดเปลื้อง ความทุกข์ระทมของเขา ดุอาบทนี้เป็นบทดุอาที่ยิ่งใหญ่มาก ดุอาบทนี้ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานในซูเราะตุลอัมบิยะห์ และก็สำหรับดุอาบทนี้ ก็มีเรื่องราว นะครับ ที่รายงานโดย ท่านซะอัดอิบนุอบีวะกอส ครั้งหนึ่งในสมัยของอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบ สมัยที่ท่านเป็นคอลีฟะห์อยู่ ท่านอุษมานอิบนุอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้นั่งอยู่ในมัสยิดนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านซะอัดอิบนุอบีวะกอสหนึ่ง ในผู้ที่ได้รับสัญญาสวรรค์ก็ได้เดินผ่านเข้ามา และก็ให้สลามให้กับท่านอุษมานอิบนุอัฟฟาน แต่ปรากฏว่าท่านอุษมานอิบนุอัฟฟาน ไม่ได้ตอบรับสลาม เพราะฉะนั้น ทำให้ท่านซะอัดอิบนุอบีวะกอสรู้สึก เสียใจและรู้สึกโกรธ แล้วก็เดินเข้าไปหาท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบ แล้วก็ถามท่านอุมัรว่า เกิดอะไรขึ้นในอิสลามหรือ ทำไมฉันถึงให้สลาม กับท่านอุษมานอิบนุอัฟฟานแต่ ท่านไม่ตอบสลามของฉัน จนทำให้ อุมัรอิบนุลค็อฏฏอบเนี่ย สั่งให้คนเรียกท่านอุษมานอิบนุอัฟฟานเข้ามา แล้วก็ท่านอุมัรก็ถามท่านอิบนุอัฟฟานว่าอะไรเป็นสาเหตุ ที่ทำให้ท่าน ไม่ ตอบรับสลามของซะอัดอิบนุอบีวะกอส แต่ท่านอุษมานอิบนุอัฟฟานก็รู้สึกแปลกใจ ไม่นะ ท่านไม่ได้ให้สลามแก่ฉัน แล้วก็ท่านซะอัดบอกว่า ไม่ฉันนี่แหละให้สลามแก่ท่านแต่ท่านไม่ตอบรับสลามแก่ฉัน สักพักหนึ่งต่างคนก็ต่างสาบานว่า ตัวเองถูก พอสักพักหนึ่งท่านอุษมานอิบนุอัฟฟานก็นึกขึ้นได้แล้วก็ตอบไปว่าใช่ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิ ฉันเนี่ยไม่ได้สนใจตอนที่ท่าน ให้สลามแก่ฉัน เพราะว่าฉันกลุ้มใจและก็ทุกข์ระทม เกี่ยวกับบทดุอาบทหนึ่งครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยบอกแก่บรรดาซอฮาบะห์ว่า ฉัน จะสอนพวกท่านดุอาบทหนึ่ง ซึ่งถ้าหาก ใครดุอาด้วยดุอาบทนี้แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบรับดุอา แต่เพราะว่ามีชาว ชนบทอาราบี มาพูดคุยกับนบีจนทำให้ท่านนบีเนี่ยไม่สามารถที่จะ สอน บรรดาซอฮาบะห์ได้เพราะว่ายุ่งอยู่กับการตอบคำถามให้กับอาราบี และสักพักอุมัรก็บอกฉันเองก็ไม่รู้ ฉันเองก็ไม่รู้ แต่ท่านซาดอิบนุอบีวะกอส บอกว่า ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องทุกข์ระทม เพราะ ฉันเนี่ยหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินกลับบ้าน หลังจากที่ ได้สอนอาราบีคนเมื่อกี้ ท่านซาดบอกว่าฉันเนี่ยรีบเร่ง เดินไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อจะรู้ดุอานี้มันคือดุอาอะไร และสุดท้ายท่านนบีบอกว่า อินนะฮะ ดะวะตุ ซินนูน อิซนาดาฟีบัตนิฮูต ลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะก อินนีกุนตุมินัซซอลิมีน ฟะอินนะฮูลัมยะดอุบิฮารจุลุนมุสลิมุน ฟีชัยอินกัตตุน อิลลาอิสตะญาบัลลอฮุละฮ์ อัลลอฮุอักบัร นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความสิ่งที่ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ หมายความว่า ใช่มันคือดุอาของซินนูนก็คือท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลาม ในขณะที่ท่านอยู่ในท้องของปลาวาฬ ท่านได้ดุอาว่าลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะก อินนีกุนตุมินัซซอลิมีน ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สมควรเคารพสักการะ นอกจากพระองค์ ซุบฮานะกมหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนีกุนตุมินัซซอลิมีนแท้จริงแล้วฉัน อยู่ในหมู่บรรดาผู้ที่อธรรมต่อตนเอง ท่านนบีบอกว่าไม่มีใครที่ดุอาด้วยดุอาบทนี้ยกเว้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทรงตอบรับดุอาของเขาจะทำให้ความเศร้าโศกนี้ความทุกข์ระทมนั้นหายไป อัลลอฮฺอักบัร และในซูเราะตุลอัมบิยา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลาม ฟะนาดาฟิศซุลุมาตอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะก อินนีกุนตุมินัซซอลิมีน ท่านนบียูนุส ได้เรียกร้องในซุลุมาตในความมืดมิด สามความมืดมิดด้วยกันความมืดมิดของกลางคืนความมืดมิดของท้องทะเลและความมืดมิดในท้องปลาวาฬ ยอมรับ ให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ให้ความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสุดท้ายก็ยอมรับต่อความอธรรม ของตัวเอง ท่านนบียูนุสไม่ได้ขอดุอาอะไรแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสในอายะห์หลังจากนั้นก็คือ ฟัสตะญับนาละฮู วะนัจญัยนาฮู มินัลฆัม วะกะซาลิกะนุนจิลมุอ์มินีนอัลลอฮุอักบัร และเราก็ได้ตอบรับเสียงเรียกร้องนั้น ญิบรีลบอกว่า صوت معروف من عبد معروف في مكان غير معروف เสียงนี้เสียงเรียกร้องลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะกอินนีกุนตุมินัซซอลิมีน เป็นเสียงที่คุ้นเคยจากคนที่คุ้นเคยแต่สถานที่ไม่คุ้นเคยแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่านั่นคือบ่าวของฉัน ยูนุสอะลัยฮิสสลาม ดุอาบทนี้ไม่ใช่เป็นดุอาเฉพาะของนบียูนุสเพราะว่าอัลลอฮ์บอกว่าวะกะซาลิกะนุนจิลมุอ์มินีน และเช่นนี้แหละที่เราได้ ช่วยเหลือบรรดาผู้ที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ เราเศร้าอยู่ใช่ไหมครับ อุสมานอิบนุอัฟฟานเศร้าแล้วก็ทุกข์ระทม จนไม่ได้ยินเสียงสลามของซาดอิบนุอบีวะกอสซอฮาบะห์ ผู้ทรงธรรม เพราะยุ่งอยากจะทราบดุอาบทนี้ และเราล่ะเราทราบแล้ว เราจะทำยังไงต่อ เราเศร้าอยู่ใช่ไหมครับ เรามากล่าวพร้อมกัน ลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะก อินนีกุนตุมินัลซอลิมีน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์